สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกคนเลยนะครับนอกจากสู่เกม Solar Smash ยูฮู มื้อนี้ผมจะพาทุกคนมาทำลายโลกครับ เห็นว่าโลกเขามีโควิด-19 ก็พอแห้งแล้วผมจะมาทำลายให้มันเบิดทั่วโลกเลยครับอันว่าไปเริ่มเล่นกันเลยดีกว่า เอาละครับ มาถึงระบบสุริยะจักรวาลเป็นที่เรียบร้อยนี่คือโลกของเราครับ โลกของเราก็จะมีอยู่หลายทวีปด้วยกันนะครับเนาะก็จะมีทวีปอเมริกาเหนืออเมริกาใต้แอฟริกายุโรปแล้วก็เอเชียแล้วก็ออสเตรเลียครับก็จะมีทำนี้นะครับเนาะ มหาสมุทรก็สิมีมหาสมุทรแปซิฟิก มหาสมุทรแอตแลนติก มหาสมุทรอินเดียนะครับเนาะมหาสมุทรอาร์กติกทางขั้วโลกเหนือนะครับเนาะก็จะมีอยู่ประมาณนี้ครับมื้อนี้ผมก็สิพาทุกคนมาทำลายโลกเนาะครับเนาะฝั่งทางนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์การทำลายนะครับเนาะก็จะมีทั้งพายุ จรวด missile แล้วก็ แสงเลเซอร์แล้วก็ UFO นะครับเนาะแล้วก็สัตว์ประหลาดจากอวกาศฝั่งนี้เราก็สามารถเปลี่ยนเป็น ภาพพื้นหลังของระบบสุริยะอื่นๆได้ครับทุกคน และแค่นั้นยังบ่พอครับเราสามารถเปลี่ยนโลกเป็นระบบสุริยะทุยเป็นดาวเคราะห์ดวงอื่นได้พร้อมครับบ่ว่าสิเป็นดาวอังคารดาวพุธดาวยูเรนัสนะครับเราสามารถเปลี่ยนได้แต่ว่าส่วนตัวผมแล้วผมมักดาวนี้ครับทุกคน นี่ครับเป็นดาวเหล็กนะครับเนาะก็สิมีระบบการป้องกันการกระแทกจากเศษอุกกาบาตที่สิมาทำลายมันเนาะครับเนาะก็สิมีระบบป้องกันพร้อมเอาเป็นว่าผมสิพาทุกคนมาลองเล่นด่านโลกกันเลยดีกว่า มาตรงฝั่งที่ไม่โดนแสงอาทิตย์ก็จะเป็นเวลากลางคืนนะฮะ เราจะมาเอาอุกกาบาตชนิดนี้กันเลย เพื่อที่จะยิงลงตรงประเทศไทยชึบไปแล้วนะฮะ ตรงนี้ตก โอ้โห สร้างความเสียหายเป็นบริเวณกว้าง โอ้โห สาลูกเดียวนี่กินพื้นที่ไปบักหลายเลยวะ มีแต่แค่ไหนยังพอครับเราสามารถปรับระยะความเร็วได้พร้อมครับ ให้เป็นความเร็วช้าๆครับทุกคน โอ้ยมวนมวนมวนมาลองเล่นกันเลย เกมนี้เป็นเกมเจ้าเดียวกันกับเกม City Smash ด้วยครับ เอาอย่างนี้ โอ้โห ดวงจันทร์ ปืด จ่อลงไปเลยอีเป็นหลุม โอ้โหขั้นเกิดในชีวิตจริงคือสิบ่รอดครับทุกคน ฝั่งด้านล่างนะครับ นอกจากจะเป็นบอกไว้เลยครับว่า ตายจากคน ตอนนี้ตายไปทั้งหมด 38 คนครับ เหลืออยู่ทั้งโลกประมาณ 753 คนครับทุกคน เอาเป็นว่ามาลองเอา UFO ดีกว่า UFO นี่ก็สิมีหลายระดับเนาะครับเนาะก็สิมีทั้ง UFO แบบ จังไดวะ การทำลายล้างสูงครับทุกคนแบบสามารถพังทั้งโลกได้เลย มาลอง UFO ชนิดนี้กันเลยดีกว่า โอ้โหลอยมาแล้ว ท่านครับ ท่านครับ เจอดาวโลกแล้ว เจอดาวโลกแล้วทำยังไงดี จัดการมันเลย โอ้โหฉีดไปแล้วนะฮะตอนนี้ อือหือ แบบมีการแบบฟืดไปเลย มีบาทนี่บาทนี่ ถ้าเป็นสีลงน้ำนี่ก็จะเกิดสึนามิครับทุกคน โอ้โห จะว่าถอมึงสิอ้อมโลกเลยนะ ใช่แล้วใช่แล้ว โอ้โห ตายเร็วบาทนี้ เอาจะได้ดี ตอนนี้โลกเฮากำลังแย่ เอา บาดนี้ บาดนี้ ฮอดหมู่เกาะโคโมโรสแม่นบ่วะ หลังจากนั้น โลกก็ถึงกาลอวสาน ออกข่าวหน้าหนึ่งไปทั่วโลก และบริเวณเอเชียตะวันออกเฉียงใต้โดนทำลายไปเกือบหมด ทำให้แผนที่ประเทศนี้ยุบไปเลยค่ะ เอาละครับ เรามาเอาโลกเหล็กกันเนาะครับเนาะ ว่าจะมีความแบบป้องกันกี่เปอร์เซ็นต์ครับทุกคน มาลองโลกนี้กันเลยดีกว่า โลกนี้จะเป็นโลกเหล็กนะฮะ เราจะมาทดลองด้วยอุกกาบาตของเรา หาอุกกาบาตก่อนนะครับ อุกกาบาตของเราต้องมีความแข็งแรง ยิงรัวๆไปเลยค่ะ เอาละครับ ตอนนี้เราทำการยิงรัวๆ เราจะเห็นได้ว่ามันมีเกราะป้องกันครับทุกคน บ่ให้โลกนี่ถูกทำลาย อันนี้น่าจะเป็นแนวคิดทางวิทยาศาสตร์ครับทุกคน โลกน่าจะสามารถใช้ในแนวทางนี้ได้ เพราะว่าป้องกันอุกกาบาตได้ครับทุกคน อันนี้ก็เป็นเหนือจินตนาการ <laughs> ล้ำสมัยไป ยิงยิงรัวๆ ยิงรัว โอ้โห ตอนนี้เกราะป้องกันไม่สามารถคุ้มกันได้แล้ว ถลายไปแล้ว อื้อหือ ข้างในกวาง เห็นแกนโลกเลยวะ โอ้โห สุดยอด อื้อหือ มีการป้องกันอีกแล้ว ออกบ่ได้บาดนี้ อุกกาบาตข้างในบาดนี้ เรียบร้อย ออกบ่ได้อีหลี และก็มาอยู่กันในโหมดระบบสุริยะเฮาเนาะครับเนาะ อันนี้ก็จะเป็นระบบสุริยะของเฮา ก็จะมีดวงอาทิตย์เป็นศูนย์กลางของจักรวาลครับทุกคน แต่จะเห็นได้ว่าโลกเฮาหมุนรอบดวงอาทิตย์ครบหนึ่งรอบก็จะเป็นเวลาครบ 1 ปี และในเวลาที่มันครบ ที่มันโคจรรอบดวงอาทิตย์ก็จะเป็น มันก็จะหมุนรอบเจ้าของไปพร้อม ก็จะให้เกิดกลางวันกลางคืนพร้อมครับทุกคน นะครับ จะมีการหมุนตัวของเจ้าของพร้อมครับทุกคน แล้วก็หมุนรอบโคจรรอบดวงอาทิตย์ไปพร้อม นี่แหละคือสาเหตุของกลางวันกลางคืน แล้วก็ข้างขึ้นข้างแรมนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นระบบสุริยะ เฮาสามารถทำลายหรือเปลี่ยนวงโคจรก็ได้ครับ งั้นเรา ทุย กะซั้นเฮามาลองเอาหลุมดำเลยดีกว่าว่าวงโคจรจะมีการเปลี่ยนแปลงบ่ จะเห็นได้ว่าดวงอาทิตย์ถูกดูดกลืนเข้าไปในหลุมดำครับทุกคน แล้วก็วงโคจรต่างๆที่โคจรรอบดวงอาทิตย์ก็สิมีการเปลี่ยนแปลงครับทุกคน ก็จะเกิดแบบ มันบ่มีดวงอาทิตย์เป็นแรงดึงดูดแล้วเนาะ มันก็สิแบบหมุนเข้าหาดวงอาทิตย์หรือตีห่างจากดวงอาทิตย์ครับ อื้อหือ ระเบิด กลายเป็นระเบิดซูเปอร์โนวา จักรวาลพังพินาศ โอ้โห เรียบร้อยครับทุกคน บ่เหลือหยังแล้วระบบสุริยะเฮา สุดยอด เกมนี้ถือว่าสุดยอดจริงๆนะฮะ ก็เป็นจั่งใดกันบ้างครับสำหรับเกมนี้นะครับเนาะ ถ้าใครสนใจก็สามารถโหลดได้ครับทุกคน เป็นเกมที่แบบสนุกอีหลีครับ ได้เรียนรู้ถึงระบบสุริยะจักรวาลนะครับเนาะ ว่ามีความเป็นมาจั่งใด เฮาสามารถเลือกได้พร้อมครับว่าเฮาสิเอาดาวดวงใดในการทำลายของเฮา เอาเป็นว่าถ้าไผมาคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดซับสไครบ์ผมนะครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่สิบ่พลาดการแจ้งเตือนใหม่ๆนะครับเนาะ สำหรับมื้อนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคน บ๊ายบาย